ลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ดลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ด
นะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอของ Live นะฮะมาถ่าย เอ็ม วี ของน้องหนิม ซึ่งไม่ได้เจอกับน้องนานแล้วเจอล่าสุดตอนไหนเนาะจำไม่ได้อะเดี๋ยวถามเจ้าตัวเองดีกว่านะฮะสวัสดีครับน้องหนิมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเจอกันล่าสุดเมื่อไหร่เนาะ
นั่นสิคะพี่จำไม่ได้หนูก็จำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่านานแล้ว
เจอตอนของลูกทุ่งรักไทย
ตั้งแต่ตอนสดกระปิบกระปอยไหมหรือเปล่า
ลูกทุ่งรักไทย
อืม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 
วันนั้นไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตเลย
อืมค่ะใช่ใช่
อืม อันนั้นแต่ยังอันนั้นยังเป็นเพลงเก่าอยู่
อืมอันนี้เพลงใหม่แล้วค่ะ วันนี้มาถ่าย
อ๋อเพลงที่ชื่อว่า
เอ็ม วี Limited Edition ค่ะ
อืม
แปลไหม
ฮะไปไปไปก็ได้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 
คือของ Limited เนี่ยมันจะแบบว่าหายากมีเพียงไม่กี่ชิ้นในโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือตอนนี้หายากมากเลยหาหนิมไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> แหมนะ
แต่ยืดตัวเลยทันทีนะคุณผู้ชม
เออ ก็เพลงเพลงนี้ก็จะพูดถึงผู้ชายที่แบบเป็น
อืม
limited edition
อืม
ซึ่งมีอยู่เป็นส่วนน้อยมากของโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เราเห็นเขาแล้วแบบว่าเฮ้ย limited ทำไมทำไมเลิศทำไมหล่อทำไมดีแสนดีขนาดนี
อ๋อแตกต่าง
้ ไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปอยู่ไหนมาแตกต่างจากเพลงที่แล้วเนอะ
แตกต่างเพลงที่แล้วเราก็จะอวยตัวเองมากกว่าว่าฉันสวยฉันเลิศมาจีบฉันเถอะซึ่งก็ไม่มีใครจีบสักทีคราวนี้ก็เลยแบบอวยผู้ชายดีกว่าค่ะเปลี่ยนประเด็นค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เหมือนเป็นซีรีส์ต่อเนาะ
ใช่ใช่
หลังจากอวยตัวเองแล้วไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จก็ยังโสดอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ต้องอวยผู้ชายกันต่อไปเผื่อจะได้บ้างอะไรบ้าง
อืม อืม โอ้ แล้วความแตกต่างระหว่างเพลงนี้อะนอกจากเรื่องเพลงช้าเพลงเร็วแล้วความแตกต่างยากง่ายแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไงเหรอคะเพลงนี้ก็เนื้อหาจะโตขึ้นแล้วก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นดูจากลุคการแต่งตัวแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ก็โป๊กว่าเดิมนิดนึง
<laughs>
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวขัดใจพ่อนิดหน่อยแต่ว่าจะมีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมากขึ้น
ขัดใจพ่อ อืม คุณพ่อคุณพ่อเห็นหรือยังชุดนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ตอนถ่ายภาพนิ่งแล้วค่ะ
ถึง อ๋อถึงบอกขัดใจพ่อ
ขัดใจพ่อแต่ว่าพ่อทำใจแล้ว นี่มันก็เป็นเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นยุคสมัยของเพลงลูกทุ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็คงต้องยอมรับแล้วก็นักร้องลูกทุ่งก็คงจะต้องปรับตัวกันไปตามสมัยถ้าเกิดว่าเรายังแบบยืนอยู่ที่เดิมมันอาจจะแบบคนฟังน้อยลงหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องปรับเป็นไปตามยุคสมัยค่ะ
<laughs> อืม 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 อืมอืม อืม อืมก็จะได้เห็นได้ว่าน้องก็เริ่มปรับตัวมาตั้งแต่ตอนเพลงก่อนหน้านี้เนาะ
แต่หนูขอโทษ
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ I am sorry นะคะพี่นะคุณพี่ช่วยให้อภัย ยิ้มให้ไปนิดพี่อย่าไปคิดมากหนู แค่ฝากรอยยิ้มทักทายที่หนูทำไปหนูไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตั้งใจเข้าใจนะพี่
แล้วค่ะ
เออ
เริ่มเซ็กซี่ขึ้นแต่ก็ยังมีความเป็นลูกทุ่งแต่เพลงนี้ก็ยังเป็นลูกทุ่งอยู่นะคะจะเป็นแต่ว่าเป็นลูกทุ่งแนวแดนซ์แบบโจ๊ะโจ๊ะค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมเพราะว่าพอพูดถึงตรงนี้หลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยเพลงของหนิมไม่ค่อยลูกทุ่งเลยตั้งแต่เพลงที่แล้วเนาะมีกระแสมา
อืม
แล้วเพลงนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะที่เป็นลูกทุ่ง
ความเป็นลูกทุ่งอยู่ตรงไหนล่ะคะก็ความเป็นธรรมชาติจริงๆลูกทุ่งก็คือความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
สำหรับตัวหนิมนะหนิมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ว่ายุคนี้ธรรมชาติของยุคนี้คือมันเป็นแบบนี้
อืม อืมอืมอืม
อืมเราก็ร้องอย่างที่สังคมมันเป็นไปอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึง
อืม
ท้องไร่ท้องนาหรือว่าไม่ได้ใช้แบบดนตรีที่เป็นลูกทุ่งแท้เหมือนสมัยก่อนอันนั้นเราก็อนุรักษ์ไว้แต่ว่าในยุคนี้ถ้าเกิดว่าคนฟังเขาเขาเทรนเขามาเป็นอย่างเงี้ยอืมเราก็ต้องเป็นไปตามยุคสมัยเป็นตามธรรมชาติของมันอะไรเงี้ย
อืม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  อืม อืม ไม่ได้ใช้เครื่องเป่าไม่ได้ใช้อะไรแบบสมัยก่อนเนาะ
ไม่ไม่ไม่เราก็จะเป็นดนตรีที่อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นฟังได้ทุกเพศทุกวัยอะไรเงี้ย
อืม อืมที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคุณผู้ชมอ่ะกล้องแพนไปนิดนึงตรงนู้นนะเป็นบรรดาพระเอกของหนูใช่ไหม
ถูกต้องค่ะบรรดาเหล่า ผู้ชาย limited edition ทั้งหลาย
อื
ก็จะเลือกกันทั้งหน้าด้วยหุ่นด้วยนิสัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม อื ม อืมโอ้เรียกว่าเปรมอ่ะใน เอ็ม วี ตัวเนี้ย
เปรมอุ้ยฟินมากตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้าวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวฟินตั้งแต่เช้าคือเช้าแล้วถ่ายตั้งแต่เช้าเลย
ใช่มาตั้งแต่หกโมงครึ่งค่ะ
อืม
ก็จะมีเนี่ยค่ะน้องๆพระเอกเขาก็จะแบบถอดเสื้อ
อืม
เอ็ม วีนี้ถอดเสื้อกัน
อืม
อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง เราแซ่เราแซ่จีบได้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 เราแซ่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 จีบได้จีบได้จีบได้
อื
เจก็จะแบบ
ม เหมือนเจกระดีกระดาเลยเนาะ
อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีค่ะ happy ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง
ก็ เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่คนเดียวบ้างเต้นอยู่คนเดียวบ้างเต้นอยู่กับผู้หญิงบ้างเออ
เต้นอยู่คนเดียว ใช่พระเอก เอ็ม วี ก็มีคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ
อืม
โสดอะค่ะเข้ามาหลายๆคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมสวยเลือกได้สวยเลือกได้
สวยเลือกได้ก็ลองเลือกกันด
เออพูดถึงงานกันหน่อย
ู
ก่อนหน้านี้พี่เห็นหนูไปเล่นละครด้วยเนาะ
ค่ะก็จะมีละครเรื่องพลนิกรกิมหงวน The Musical ซีซั่นที่หนึ่งแต่ตอนนี้มีซีซั่นที่สองแล้วนะคะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะทางช่อง
อืม อืม อืมอืม
True for You
อืมแล้วบทเป็นยังไงบ้าง
<laughs> บทเรียบร้อย <laughs> ชื่อ
บทเป็นตัวของตัวเอง
ใช่เป็นประภาค่ะลูกสาวของเจ้าคุณปัจจนึกแล้วก็เป็นภรรยาดรดิเรกถ้าคนที่เคยอ่านซีรีส์พลนิกรกิมหงวนมาเนี่ยก็จะทราบดีว่าประภาเนี่ยก็จะเป็นคนเรียบร้อยอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยรักสาม
อืม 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 อีืมเป็นตัวตนของน้องนะฮะตัวตนจริงๆอันนี้คือเป็นภาพลักษณ์ของการทำงาน
ถูกต้อง เป็นตัวตนแต่ว่าที่อย่างไม่ใช่ก็คือแบบมีสามีแล้วไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่อันนี้ภาพลักษณ์ของการทำงาน
ภาพลักษณ์การทำงานก็เป็นอย่างนี้ตัวจริงก็เป็นอย่างนี้ละค่ะถึงว่านะอืม
<laughs> อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วเห็นล่าสุด เอ เอฟ เนาะมีการ
ค่ะ
reunion
ใช่ใช่ Reunion เอ เอฟ เอ่อ
อืม
เป็นคอนเสิร์ตชื่อว่า เอ เอฟ ยู Reunion Concert ค่ะอืม
อืม อืมเพราะวันนั้นตาม ไอ จี ของน้องอยู่เห็นน้องบอกว่า
ใช่ใช่
เอ เอฟ ห้า สวยสุด
ถูกต้อง <laughs> จริงๆ แหมเขาชมอะไรมาก็รับหมดนะคะจริงๆก็สวยกันหมดหน้าตาดีกันหมดร้องเพลงดีคราวนี้เนี่ยกลับมาทั้งหมดพร้อมกันเลยสิบเอ็ดรุ่นร้อยกว่าคนมาพร้อมกันหมดคนที่แบบว่าเอ่อจะตามตัวยากนิดนึงคิวแน่นอย่างพี่อ๊อฟปองศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านธนกิจโอ้โหก็มา
อืม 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 เออ อืม อืม อืม
มากันเต็มที่รับรองว่าคราวนี้มาคุ้มแน่นอน
อืมคอนเสิร์ตมีเมื่อไหร่เอ่ย
หกมิถุนายนค่ะสองห้าห้าแปด
เดี๋ยวนะคอนเสิร์ตมีตั้งแต่กี่โมงอะมีมาร้อยกว่าคนจะได้ร้องกันคนละท่อนไหมเนี่ย
นั่นสิก็ก็ต้องรอดูว่าโชว์จะเป็นยังไงแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยน้องๆ เอ เอฟ ทุกคนตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มากนะคะเพราะว่าเหมือนกับการมา
อืม
reunion อ่ะเรามาเจอเพื่อนเก่ามาเจอพี่น้องกันเรารู้สึกว่ามีความผูกพันและที่สำคัญเนี่ยทั้งหมดที่เราทำกันก็เพื่อแฟนคลับที่คอยเชียร์เรามาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งจนถึงซีซั่นที่สิบเอ็ดก็ยังไม่ห่างหายไปไหนทุกวันนี้ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะพร้อมใจกันทำโชว์ให้กับทุกคนได้ดูนะคะก็
อืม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  อืม อื ม อืม อืม
เอ่อขอให้มีความสุขกับการนับดาวค่ะพวกเราจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้ามีดาวทั้งหมดร้อยกว่าดวงนะคะนับกันเข้าไปค่ะ
เออ นับกันเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนชุดอีกไหม
เอ่อชุดนี้คงยาวค่ะชุดนี้ยาวอันนี้เป็นชุดคอนเซปต์ค่ะ
คงยาวแล้ว อือฮึชุดคอนเซ็ปต์แตกต่างจากเอ่อเพลงที่แล้วยังไงบ้าง
เพลงที่แล้วก็จะเป็นขนนกฟูฟ้ามากขึ้นเอ้ยไม่ใช่เป็นขนนกฟูฟูฟ้าเพลงที่แล้วนะคะแต่พอดีแบบสมาคมรักสัตว์ก็
อืม อืม อืมอืมอืม
อุ้ยตายแล้วคุณใช้ขนสัตว์ไม่ได้ก็เลยกลับมา
แล้วมีมีมีขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็มีมีมีมาแซวๆในเฟซอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอืมแบบไม่อยากให้ใช้ขนสัตว์เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็โอเคก็แบบว่าปรับชุดนี้ก็ไม่ใช้อันนี้ก็ขนปลอมนะคะก็มุ้งวิ้งกันไปอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรเอ่อเพลงที่แล้วคุณผู้ชมดูใน เอ็ม วี จะยาวถึงข้อเท้าเลย
ไม่ใช่อะไรหนูขอโทษเอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษก็จะเป็นแบบขนนกสีขาวลมปลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เซ็กซี่ประมาณนึงก็เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มสั้นขึ้นมาเรื่อย
อ่า อืม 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 ข้าวของมันแพงอ่ะคุณผู้ชมต้องทำใจ
ๆใช่ใช่
เสื้อผ้ามันก็แพง
ถูกอะไรน้อยชิ้น <laughs> ไม่ใช่ ก็อยากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะถ้าเกิดว่าเรายังทำมาหลายซิงเกิลแล้วก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแฟนๆก็อาจจะเบื่อ
อืม อืม อืม
อืมถ้าเป็นตัวเราเองเราก็อยากจะดูศิลปินที่เราชอบเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคบ้างมีอะไรใหม่บ้างอะไรเงี้ยมีลุคเล่นเราเองก็อยากจะทำแบบนั้นให้แฟนแฟนเพลงของเราได้ดูค่ะ
อืม อืม
เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจัง อยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพาน รีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้การ
แล้วแล้วแล้วในเพลงเนี้ยหนูมีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ส่วนร่วมในเพลงนี้เหรอคะ
อืม
ก็ก็ไฟท์จนได้เพลงนี้มาค่ะ <laughs> ใช่ใช่คือเพลงนี้ชอบมากอืมไฟท์เรื่องเรื่องของแบบ
อ๋อเหรอ อืม
เอ่อเนื้อเพลงดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้แบบที่ชอบจริงๆแล้วเพลงนี้ก็ได้พี่โจ๊ะสมเกียรติเป็นคนแต่งให้ค่ะคนที่แต่งเพลงสดกระปิบกระปอยและหมุนติ้ว
อืม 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 อืม
ก็ได้ทำงานกับพี่เขาในซิงเกิลเดี่ยวเนี่ยเป็นเพลงแรก
อืม
ก็ตื่นเต้นกันทั้งพี่โจ๊ะด้วยแล้วตัวเราด้วย
อืมอ่ะสุดท้าย โอ้เมื่อกี้เห็นภาพบรรยากาศมีการเอาฟงเอาไฟมาพันตัว
โอ้ค่ะกลัวไฟดูดมาก <laughs> ก็เป็นอะไรแปลกใหม่ดีค่ะก็รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วก็ว่าวิวไปเอ้ยไฟจะช็อตฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
เพื่อคุณผู้ชมนะคะเราก็ต้องยอมทำ
ขนาดนั้นเลย
เอ้ยแน่นอนสิคะ
อืมสุดท้ายสุดท้ายค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหม
ค่ะ ค่ะฝากเพลง Limited Edition นะคะให้กับแฟนๆของหนิมแล้วก็แฟนๆที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหรือว่าคนที่ชอบเพลงสนุกๆนะคะติดตามกันด้วยค่ะ เอ็ม วี ก็จะปล่อยเร็วๆนี้แน่นอนนะคะฝากติดตามและสนับสนุนให้กำลังใจด้วยนะคะคราวนี้นี่กลับมาแบบเปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะ ฝากด้วยฝากด้วยค่ะ
เออแล้วแล้วเรื่องเรื่องอื่นนอกจากงานเพลงล่ะ
อะไรเดีย
ละครนะ
ละครอ๋อละครอ๋อละคร
อ่ะละครคอนเสิร์ต
พลนิกรกิมหงวน
อืม
The Musical ซีซั่นที่สองนะคะทางช่อง True for You ค่ะแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
อ้าวมีภาพยนตร์ด้วย
ใช่ค่ะภาพยนตร์เรื่องลูกทุ่ง Actually ค่ะ
อืม
เป็นนางเอกนะยู
เหรอ
อืม
ไว้ไม่รู้เรื่องตกข่าวอ่ะ
ไม่ เป็นนางเอก <laughs> ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้ก็จะมีพระนางหลายคู่ค่ะต้องรอติดตามกันดูก็เป็นการนำเสนอเพลงลูกทุ่งในรูปแบบใหม่
อือหือ อืม มีกำหนดหรือยังเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไง
ประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ
อ๋อ
กำกับโดยพี่ปรัชญาปิ่นแก้ว
อ๋อ
อืมคือผู้กำกับต้มยำกุ้งเลย
งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวหนิมจะต้องมีไปแบบตามหาช้างไหม
ไม่ไม่มี <laughs> ไม่ใช่ไม่มีก็จะร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็ที่สำคัญในหนังเรื่องนี้คือเต้นเยอะมาก
อืม
เต้นเยอะตอนถ่ายเนี่ยเต้นกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีห้าอีกวันนึงอ่ะ
อืมสิบสองชั่วโมง
อืม ใช่แบบอินเดียเลยคงจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่กันเข้าไปอีกนะคะสำหรับหนิมในปีนี้แล้วก็ฝากอะไรอีกนะ
เอ้าไม่รู้เธอ
ไม่ใช่นะอ๋อคอนเสิร์ตสิคอนเสิร์ต
เออมันงานเธอไม่ใช่งานฉัน
เออ งานเยอะก็อย่างนี้แหละว้าย <laughs> ทั้งปีมีสามงานไม่ใช่ก็มีคอนเสิร์ตเอ
อืม
เอฟ Reunion Concert ค่ะอืมก็ฝากติดตามกันด้วยหกมิถุนายนนี้นะคะจะได้เจอกับ
อืม
เอ เอฟ ทั้งหมดร้อยกว่าคนตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่สิบเอ็ดใครที่เคยเชียร์รุ่นพี่เอ๊ะรุ่นพี่คนนี้หายไปไหนบางคนก็โอ้โหไปเปิดธุรกิจร่ำรวยบางคนก็โหเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยแต่คราวนี้
อืม อืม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  อืม
กลับมามอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกคนได้ดูกันอย่าลืมนะคะอย่าลืมซื้อบัตรนะคะรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะขอให้มีความสุขกับการนับดาวค่ะ
เอ้ยแหมแหม่พอดีเลยเขากำลังเปลี่ยนฉากกันเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเออเขากำลังมา
เหมือนเหมือนจะโดนไล่ที่แล้วคุณผู้ชมจะกลับไปอยู่กันต่อในสตูครับ
ลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ดลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ดนะ น่ารักอะขี้ออนเอาใจถึงไม่โดนใจก็ยังไม่เช อิน หล่อรวยไฮโซเจ้าสัวถ้าหากว่ารักไม่ชัวร์ก็เช บิล แต่เธอแต่กับเธอมันไม่ใช่ หน้าตานิสัยทุกอย่างเข้าวิน แล้วที่สำคัญที่สุดนะและที่สำคัญที่สุดมองตาเธอแล้วฉันฟิน เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจังอยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพานรีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้การ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง ลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ดลิมิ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 แต่ทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ด Playboy เจ้าชู้หลายใจให้รักแค่ไหนอย่าหวังจะได้ชิม โลกนี้คงมีแค่เธอที่ใจมันเพลอมาเสิร์ฟเราให้ กิน ก็มีแค่ถูกใจและถูกใจสเปคก็ใช่ทุกอย่างเข้าวิน แล้วที่สำคัญที่สุดนะและที่สำคัญที่สุดมองตาเธอแล้วฉันฟิน เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจังอยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพานรีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้การ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง เราแซ่เราแซ่จีบได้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 เราแซ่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 จีบได้จีบได้จีบได้ เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจังอยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพานรีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้กา รเธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจัง อยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพาน รีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้การ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง ลิมิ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 เต็ดทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ดลิมิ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 เต็ดทีเด็ดทีเด็ดทีดีดูดีดีทำไม่ทีเด็ด เธอใช่เธอรักเธอเด็ดเธอ limited edition หน้าเป๊ะหน้าหล่อหน้าใสหน้าเก็บเอาไว้ที่บ้านจัง อยากทอดผ้าป่าเมื่อกี้แต่ว่าตอนเนี้ยอยากทอดสะพาน รีบเลยนะรีบเข้ามาจีบฉัน มัวรีรออะไรไม่ได้การ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ฝากผลงานของพวกเราชาว True Fantasia และลูกทุ่ง Fantasia ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe True Fantasia ค่ะ